กระบอกนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นรถอเมริกันก็ล้อแม็ก24 วงอ่ะแล้วก็ดิสเบรก Wilwood 14 นิ้ว 4 อันเลย
วิวด ครับวันนี้มาสนามยิงปืนนะฮะมากับพี่หมิงกับพี่โจอี้ นะฮะแล้วก็พี่ชาย เอาของใครวะ
นี่ขนคลังแสงมา
อันนี้ขนคันแสงพี่หมิงขนอะไรมาบ้างครับวันนี้
วันนี้เอาเลมิตัน 870
เลมิตัน870นะครับ
ต่อหลอด 18 นัดมายิงจาก
เดี๋ยวขอพาไปชมหน่อยครับ
ซีซั่นคอมแพค ต่อปั๊ม อันนี้ผมนะฮะ
อือหือ
แต่งก็มีท้าย
ฮะ
แล้วมีตัวสไลด์
พี่หมีแต่งรถด้วยแต่งปืนด้วยนะครับ
แล้วก็ ครับแต่งรถแต่งปืนด้วยแล้วก็ต่อหลอดเป็น8 นัด
อ๋อนี่คือต่อหลอดออกมา8 นัด
ใช่
อืม
อันนี้เป็นลูก
เป็น 870
ร้อยนะฮะ
ลูกลอยอ่ะ
เหมือนเม็ดข้าวโพดอยู่เอาไว้ยิงนกตอนนี้ผมโรยข้าวสารไปแล้ว เดี๋ยวรอนกพิราบลงมาแล้วจะยิงวันนี้มีอาหารกินแล้ว
กินนี่ตัวไง
เนี่ยฮะของเจ้าของเพจนะวีลอดเนี้ย
อันนี้ของผมเองครับ
เดลี่
อันนี้ของผมเองครับเดย่า
ปืนจู่โจมแน่นอนมากมีเดเซล
อันนี้ของพี่ชาย
ใช่
ผมนะครับ
เจ๋งๆทั้งนั้นเลย
เป็นแนว ทหารหมดเลย
ผม ไม่ได้จับมา6 ปี
6 ปี
ตั้งแต่ไม่ได้ เนี่ยมาครั้งแรกเลยเนี่ย มันก็คล้ายๆ M4 แหละ
ใช่
มันลืมหมดแล้วว่าใช้ไง6 ปี7 ปีไม่ได้
แต่อย่างว่านะพี่ของนี้พอเราอยู่กับมันเรื่อยๆมันก็จะคล่องนะ แต่ถ้าเกิด
ไม่ได้จับมันกัน
ไม่ได้จับมานานๆก็จะนิดนึง
7 ปีไม่ได้จับมา
ต้องรื้อฟื้นนิดนึง
ต้องรื้อฟื้น แต่ยิงดีมากเลย
ก็
ยิงตรง
ดีอย่างรู้อะไรไหมลูกไม่ขาด มันลูกมันซอฟมันถึกด้วยนะ
ใช่ ก้าวซ้อมมัน ตอนแรกก็สนใจ22ทีนี้ พอเรามาลองยิงแล้วโอ้มันเบาไปหน่อย ดีว่ามันมี9ขนาด9ออกมา มันก็กำลังดีลูกไม่พัง แล้วก็ พอมันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นปืน AR หรือ M4 มัน
อ๋ออันนี้9เหรอ
มี9มิลครับ
เอ๊ะมองเป็น22เว้ยเมื่อกี้เนี่ย
9มิล
ก็ขนาด9ยังนิ่มเลยนะ
ใช่ แล้วพอมันเป็นแพลตฟอร์มนี้มันของเล่นเยอะเสียตังค์เยอะ
นี่
เหมือนแต่งรถอะโก้
<laughs> ใช่ครับ
เอาของเก็บบีบีกันมาใส่แล้วกัน <laughs> ประหยัดงบไปก่อน
กระบอกนี้นะครับก็ถ้าเป็นรถอเมริกันก็ ประมาณ ล้อแม็ก24 วงอ่ะแล้วก็ดิสเบรก Wilwood 14 นิ้ว 4 อันเลย
วิวด
นึกเอากันว่าราคาเท่าไหร่ แค่ ตอนนั้นซื้อถูก มันซื้อโครงการ กว่าบาท ตอนนี้ก็ประมาณ 30,000 อันนี้ แพงสุด น่าใช้มาก
รวมทั้งกระบอกประมาณ3
ฮะอ๋อ
300,000นี่ก็เครื่องเฮมิ V8 ได้ตัวหนึ่ง
<laughs> เครื่องนี้ได้เครื่องหนึ่งนะนี่คือเครื่องยนต์ V8 นะครับ
ใช่เพราะแค่กล้องเล็งก็ 30,000 กว่าแล้ว
เออถ้าเป็น option เล็งอ่ะ
นี่แต่ละอย่างนี่โอ้โห นี่ทำอะไรเราไม่รู้หมดเลยไม่รู้เรียกว่าทำอะไรนี่ของไอ้
ของแท้หมด
ของแท้
นี่เลเซอร์นี่ไฟฉาย
อ๋อ
อันนี้ปุ่มควบคุมนี่เนาะ
อื
อันนี้เป็น
อ๋อจริงมันมีแค่ตรงนี้เนี่ยนะเอ๊ะมันมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
กล้องโฮโลกราฟิก
ม
แล้วเอ้ยถ้าตรงนี้นี่
หมายถึงอะไรพี่
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแบบแป๊บ
ไง อะไรนะ บริหารสปริง พี่เอาเข้ากับปืนก่อน ตรงกลางไปเลย
กระชากเข้าลำกดอันนี้ช่วย เออ แล้วก็ คราวนี้เข้าแล้ว ลงล่างนิด มาแล้ว
ถ่ายพี่หมิงบ้าง
เออ
เดี๋ยวถ่ายพี่หมิง
ดีแล้วที่มาเช้า
วันนี้พักเรื่องรถนะครับพี่
เรื่องรถ ไม่ได้ออกไปไหนเลย3 เดือน
3 เดือน ขอยิงให้ หายคิดถึงหน่อย
ให้หายคิดถึงหน่อยหายคลั่งหน่อย
บ้างหน่อย
เทียบเลยดูเลย
<laughs> กันมาแบบว่า
แต่ยิง ไส้เดือนกระจุยอ่ะ ไส้เดือน ออกมาเต้นเลย
ผลมาหมดคลังแสงนะครับ
ผลมาหมดคลังแสง เอาแค่นี้
เทียบเลย
อ๋อนี่ลูกของมันมาใช่ไหมโก้
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแบต ฮะ
นี่ลูกที่ติดมาใช่ไหม
ใช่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  เหลือ3 นัดนะ
อันนี้จะอยู่รายการ V8 ด้วยเหรอ
ก็ตัดลงเรื่อยๆเหรอพี่
Bullet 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 นี่เจ้าของ Bullet อยู่ตรงนี้
โอ้ Bullet Bullet เหรอ เจ้าของ Bullet ต้องมาลองหน่อย หนีไปแล้วเจ้าของ Bullet
เจ้าของ Bullet
แป๊บนึงครับพี่โอเค
ที่ safe อยู่แล้วไม่ safe ว่ะ
ยังไม่ได้ save เลย
ไม่ safe ไว้
ค้างค้าง
นิ้วไปโดน ไม่รู้เหมือนกันลองดู
มันหนักแต่ว่ามัน ยิ่งเล็กยิ่งยิงยาก
เป็นลูกที่แบบใช้ไม่ได้
ก็วางเดี๋ยวถ่ายรูป วาง
นี่คือ CCI หัวรูนะ CCI หัวรู ใส่ไปแล้วขึ้นลำใส่ไปแล้ว ไม่ดัง แล้วลูกตัวนี้ตั้งกี่ปีแล้ว แล้วไม่ลองอายุอ่ะ
แต่เดิมมันมาอย่างนี้
มันเป็นฐานท้ายสั้น ripstop ก็คือ
ก็วันนี้ยิงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แค่ชุด
ไว้เจอกันกับ
ไม่ก็หมื่นแล้ว
ไว้เจอคราวหน้า
ตอนนี้เขาเปิด